สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ตามภาษาครูแม้ว Channel นะคะครูแม้วจะทำแกงหน่อไม้ หน่อไม้สดๆ นี่ค่ะ หน่อไม้ไร่ ครูแม้วได้มาเยอะเลย เดี๋ยวครูแม้วจะเอามาเผาซะก่อนนะคะ สูตรของครูแม้วโดยเฉพาะนะคะ กับนี่ค่ะใบยะนางนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ หน่อไม้เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ เครื่องแกง หมดเลย แล้วก็นี่ค่ะ น้ำล้างครกแม่เทไว้ละ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดก่อน เดี๋ยวเราจะใส่หมูแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมู หมูสามชั้น ตามด้วย น้ำใบยะนางนะคะ ที่คั้นไว้ค่ะ เราก็ปิดฝาเคี่ยวไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ อืมหอมจัง เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ นี่ค่ะ น้ำเขางวดไปแล้วนะคะ แห้งไปละ เดี๋ยวเราจะชิมดู อ่ะ ปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย ความหวานของหน่อไม้ หมูแล้วก็ น้ำใบยะนางเขาก็ออกมาผสมผสานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ใบชะพูกับใบชะอม ร้อนๆนะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ แกงหน่อไม้ไร่เผาเสร็จแล้วนะคะ รับประทานคู่กับแคบหมูค่ะ อร่อยอร่อยนะคะทุกคน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ติดตามครูแม้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ